ไอเดียการทำรถนอนสำหรับรถกระบะตู้ทึบในแบบเริ่มต้น มโนภาพสำหรับคนเดินทาง
Hang out. Let's go.
มโนภาพสำหรับคนเดินทางในคลิปนี้ เรามีแนวคิดง่ายๆ ในการดัดแปลงรถกระบะตู้ทึบให้เป็น รถนอน camper สำหรับผู้ที่สนใจเริ่มต้น โดยออกแบบให้นำมาใช้พักผ่อนนอนหลับในรถได้จริง ๆ รวมทั้งยังสามารถทำการปรับเปลี่ยนมาเป็นที่นั่งเล่นได้อีกด้วย นอกจากฟังก์ชันของการทำเป็นรถนอนแล้ว ในชีวิตประจำวันก็ยังสามารถที่จะนำกลับมาใช้งานเป็นรถขนของที่ยังสามารถใช้ขนของในปริมาณมากๆได้อีกด้วย ไอเดียนี้จึงตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ทั้งการเดินทางและการใช้งานในชีวิตจริง ขอเรียนเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ลักษณะของโครงสร้าง โครงหลัก ไม้อัดหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร กล่องเก็บของด้านข้าง กล่องเก็บของหัวเตียง แผงไม้หัวเตียง แผงข้าง และแผงปิดด้านท้ายเตียง ท็อปของกล่องเก็บของสามารถเปิดปิดได้ ลักษณะการติดตั้งในรถกระบะตู้ทึบ การปรับเป็นที่นอน ใช้เบาะหนา สาม นิ้วจำนวน สี่ ชิ้นสำหรับวางเรียงกันเป็นที่นอน การปรับเป็นที่นั่ง สามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นที่นั่งได้ โดยใช้เบาะวางซ้อนกัน สาม ชิ้น และใช้ทำเป็นพนักพิงอีก หนึ่ง ชิ้น และสามารถทำการปรับเปลี่ยนมุมของที่นั่งมาวางทางด้านข้างได้ตามต้องการ
รายละเอียดที่เกี่ยวข้อง ที่หัวเตียงจะมีกล่องเก็บของจุกจิกขนาดเล็ก ที่มีบานเปิดปิดอยู่ทั้งสองข้าง กล่องเก็บของหัวเตียงที่อยู่ตรงกลาง ก็สามารถเปิดปิดได้ และสามารถเก็บของต่างๆ ที่มีความยาวได้เป็นจำนวนมาก
ขอบทางด้านหน้าของท็อปทั้งหมด ให้ทำการกลึงขอบโค้งมน ลบเหลี่ยม เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน
ในจุดที่เป็นมุมเหลี่ยม ให้ทำการตัดมุมโค้ง ลบมุมเหลี่ยม เพื่อความปลอดภัย และยังเป็น design ที่มีความสวยงาม หวังว่ามโนภาพสำหรับคนเดินทาง ซึ่งนำเสนอไอเดียการทำรถนอนสำหรับรถกระบะตู้ทึบ ในแบบเริ่มต้นนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน และในโอกาสต่อไป เราจะทำการออกแบบรถนอนสำหรับรถกระบะตู้ทึบในขั้นพัฒนา ซึ่งจะเพิ่มเติมฟังก์ชันต่างๆ ขึ้นมามากกว่าในแบบเริ่มต้นนี้ โปรดคอยติดตามรับชมกันได้ในโอกาสต่อไป หากว่าท่านมีไอเดียต่างๆ ที่จะแนะนำก็สามารถทำการแนะนำกันมาได้นะคะ
เพลย์ลิสต์มโนภาพสำหรับคนเดินทาง นอกจากคลิปนี้แล้ว เราได้รวบรวมคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้ในเพลย์ลิสต์ที่มีชื่อว่า มโนภาพสำหรับคนเดินทาง และได้ทำการจัดวางลิงก์ของเพลย์ลิสต์นี้ไว้ให้ท่านภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วค่ะ ในช่องของเรามีเพลย์ลิสต์ต่างๆที่น่าสนใจไว้ให้ผู้รักการเดินทางได้รับชมกันอีกในหลากหลายเพลย์ลิสต์อาทิเช่น ชีวิตกลางแจ้ง เดินทางอย่างเตรียมพร้อม การใช้งาน Google Map ตัวช่วยนักเดินทาง มโนภาพสำหรับคนเดินทาง บันทึกสายลุย จิปาถานักเดินทาง แล้วก็ยังมีอีกหลายเพลย์ลิสต์ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ซึ่งท่านสามารถเข้ารับชมได้จากหัวข้อที่มีชื่อว่า เพลย์ลิสต์ หรือจากลิงก์ที่เราได้นำมาวางไว้ให้ท่านภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วค่ะ
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ และโปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ